สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง เรื่องของยายจำลองกันนะคะ ที่ได้มีเหตุการณ์ถูกฟ้องหมิ่นประมาท เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ยายจำลองนั้นได้มีการไลฟ์สด ด่าทอชาวบ้านกกอก และได้พูดให้ชาวบ้านเสียหาย โดยชาวบ้านกกอก ท่านนี้ก็คือคุณแจ๊สได้มีการไปแจ้งความ ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม และเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีหมายเรียก ให้ยายจำลองไปรับทราบข้อกล่าวหา โดยยายจำลองนั้นได้ตั้งทนายสมเกียรติเป็นทนายให้ เหตุการณ์เมื่อวานนั้น ยายจำลองได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม พร้อมด้วยนายชัยพลและนางสมพรหลาโพ กับเหล่ายูทูบเบอร์มากมาย ได้ไปให้กำลังใจยายจำลอง และทางด้านคุณแจ๊ส ได้มีการออกมาพูดถึงกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับยายจำลองโดยได้บอกว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้โทรมาบอกว่า ฝ่ายนั้นอยากจะไกล่เกลี่ย โดยทางแจ๊สได้บอกว่า รู้สึกเจ็บหนัก ที่ทางยายจำลองได้พูดพาดพิง พ่อแม่และไม่อยากจะไกล่เกลี่ย ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม ย้ำชัดและยืนยันว่าไม่ไกล่เกลี่ย ให้ไปเจอกันที่ศาลและไปจบกันที่ศาล ซึ่งได้ปรึกษาทนายเอาไว้แล้ว ซึ่งเรานั้นก็เป็นชาวบ้าน ไม่รู้กฎหมายและไม่รู้อะไรเลย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ไม่ได้ไปพาดพิงถึงใคร ตนไม่เคยพูดถึงใคร ให้ใครได้เสียหาย ก็พูดกันไปตามกฎหมาย ซึ่งมันก็จริงว่าเรานั้นเป็นคนบ้านเดียวกัน ก็อยากจะให้สามัคคีกันไม่อยากให้แตกแยก แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องปกป้องตัวเองบ้าง ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เขาก็ทำเหมือนเดิม หลายๆคลิปก็ได้มีการบอกแล้ว ทั้งได้มีการแจ้งผู้ใหญ่ ตั้งแต่ช่วงแรก กับยังไม่ดีขึ้น และ ก็ได้ไปแจ้งความ ที่สถานีภูธรกกตูม ไว้แล้ว ทางฝั่งคู่กรณีได้มีการมารับทราบข้อกล่าวหา ไว้เป็นที่เรียบร้อย และไม่อยากไกล่เกลี่ยอะไรด้วย และเราก็ได้รับความเสียหาย และด่าเราไว้เยอะ ตัวเราเหมือนตัวคนเดียว ตัวเขาน่ะเพื่อนเยอะ ที่เจ๊หมีพยายามบอกว่า ความแตกแยกร้าวฉาน ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นจริงในหมู่บ้านกกอก ดูตัวอย่างเคสของน้องแจ๊ด ที่จริงชาวบ้านหลายคนก็ได้รับความเดือดร้อน และได้รับผลกระทบมากมาย แต่เขาไม่เอาเรื่อง ชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง และเขาก็ไม่มีเงินที่จะไปวิ่งเต้นในการจ้างทนายความ และในการที่เดินทางไปศาล ชาวบ้าน ก็เลยต้องได้มีการปล่อยวาง ทำอะไรไม่ได้ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า จะยกตัวอย่างแค่เรื่องเดียว ที่เกิดหลังคดี น้อง สังคมจะได้เอาไปคิด เอามาฆ่าแต่ มาบอกว่าเป็นไม้ตะเคียน อย่าบอกว่าไม่รู้มาก่อน ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริง ลอยน้ำมา2 ปีแล้ว คงเอาขึ้นมากราบไหว้บูชาแล้ว ทำไมเพิ่งเอาขึ้นมาล่ะ ถ้ามีเงินตอนนั้น คงเป็นเฟอร์นิเจอร์ ในบ้านไปแล้ว เพราะอะไร เพราะเขาสร้างภาพ เป็นวังพญานาค เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่บริเวณตรงนั้น อะไรที่อยู่ตรงนั้น ก็อุปโลกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราเคยเอาคลิป ให้ดูล่ะ ใครเป็นคนตั้งชื่อเจ้าแม่ นี่แค่เรื่องเดียว สังคมลองเอาไปคิดดู คนที่คิดสร้างภาพ ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นวังพญานาค เป็นลูกหลานพญานาค ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริง คงไม่ปล่อย ลูกหลาน จนมาจนอายุ 40 ปีหรอก แต่โอกาสมาก็ต้องทำทุกอย่าง ให้มีรายได้แค่นั้น เราคิดว่า พญานาคศักดิ์สิทธิ์นะ ใครเจตนาไม่บริสุทธิ์ ความชิบหายในชีวิต ก็ตามมา ดังที่เราเห็น และเราย้อนกลับไป 10 พฤษภาคม 63 มีใครรู้จักบ้านกกอกบ้าง มีใครรู้จักวัดถ้ำภูผาแอกบ้าง มีใครรู้จักผู้ใหญ่นิ่มบ้าง มีใครรู้จักตาชาญยายสมควร นายชัยพล นางสมพร นายอนามัย สาวิตรี นรินทร์ วิไลพร เสริม น้ำฝน น้องสดิง น้องก๋วยเจ๋ง น้องน้ำมนต์ น้องโอม และชาวบ้านกกอกบ้าง เรารู้จักจากคดีน้องชมพู่ทั้งนั้น อะไรที่เกิดทีหลังคดีน้องชมพู่ ก็มาจากการเสียชีวิตของน้องทั้งนั้น ชัยพลสมพร จะมีอะไรเข้ามาในชีวิต ก็มาจากการเสียชีวิตน้องทั้งนั้น ช่อง YouTube ไม่ว่าฝั่งไหน ก็เกิดจากการเสียชีวิตน้องทั้งนั้น พญานาค เจ้าแม่อะไรที่กกอก ถ้าไม่มีน้องเสียชีวิต ก็คงไม่เกิดมา นักบวชทั้งหลาย นักกฎหมาย คำถามก็ตามมา ทำไมคนดังในสังคม ถึงเข้าไป ยุ่งกับคดีน้องที่บ้านกกอก มีอย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าใครทำให้สังคมได้รู้จักการเสียชีวิตของน้อง ได้ทำประโยชน์อะไร ให้กับการเสียชีวิตของน้องบ้าง ตรงนี้แหละสำคัญ ไม่ว่าลุงป้าน้าอา ช่อง YouTube ต่างๆลองถามตัวเองสิ ที่มีรายได้ ทุกวันนี้มาจากการเสียชีวิตของน้องไหม อย่างน้อย นักกฎหมาย ที่มองเห็นหน้าสื่อ4 คนอย่างน้อย ก็มีช่อง YouTube ที่เป็นรายได้เสริม ก็เกิดจากการเสียชีวิต ที่มองเห็น มีนักกฎหมายหนุ่มหล่อคนเดียวมั้ง ที่ทำประโยชน์ต่อสังคม จากช่อง YouTube แล้วช่อง YouTube ที่เกิดขึ้น จากการเสียชีวิตของน้อง น่าจะไม่ต่ำกว่า100 ช่อง ที่ให้มีรายได้เสริม คุณมาทำประโยชน์ให้สังคม เพื่อทำบุญให้น้องหรือยัง อย่ามาบอกนะ ได้ช่อง YouTube มาเพราะความดีของตัวเอง มองย้อนอดีต จะรู้ที่มาของเรา วันนี้ เรารักน้องชมพู่หรือยัง